โอ้ยยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง PeExTic ครับ มาสรุปเนื้อเรื่อง Wuthering Waves กันต่อใน chapter ที่ หนึ่ง Arc ที่ หนึ่ง First Resonance ชีเซียพาเรามาลงทะเบียนตามที่คุยกันไว้ครับ หลังจากนั้นยางหยางก็ติดต่อมาให้พาเราไปที่ City Hall
いつでも謁見できますよ。鹿、漂白者さんをこちらに案内してくれる？
เมื่อมาถึงมีคนอยู่เยอะแยะมากครับ ต่างคนต่างคิดว่าตัวเองเป็นแขกของท่านเจ้าเมือง เราเองก็สงสัยครับ จากข้อความที่ส่งไปก่อนหน้านี้ เธอรู้ได้ไงว่าใครคือแขกของเธอ แต่เราก็ตัดสินใจเข้าพบครับ เพราะอาจได้รู้เกี่ยวกับตัวตนของเราและความทรงจำของเราด้วย เมื่อเข้ามารอสักพักก็ได้พบกับผู้หญิงคนหนึ่ง เธอจ้องมองเราด้วยดวงตาที่มี Tassel Mark
お待たせして申し訳ございません。はじめまして。霊院この絵の傘下と申し。
เธอแนะนำตัวเองครับว่าชื่อซานหัว เป็นบริการของท่านเจ้าเมือง
現在、
น่าเสียดายที่ตอนนี้ท่านเจ้าเมืองไม่อยู่
園庭を離れておいでですが、
แต่ก็ทิ้งของต้อนรับไว้ให้
出立前にあなた様へ送り物
ให้เราลองศึกษาดูอาจจะได้ข้อมูลที่ต้องการเร็วขึ้น
ある印をご、その者たちとあなた様の違いは何なのか。
และจะมาพบกันในอีกสามวัน ซานหัวเองก็ไม่รู้ข้อมูลเพิ่มเติมครับว่าเธอไปไหน
私の目には生き物の周波数が映ります。
รู้แค่ว่าของที่ทิ้งไว้ให้เราเป็นปริศนาที่นำไปสู่ความจริง
いや、むしろ周波数しか映りません。あなた様は、
เราลองถามดูเรื่องที่แขกคนอื่นถูกเชิญออกไป
霊院様と同じ周波数を持っています。
ซานหัวจึงได้อธิบายครับว่าเธอสามารถมองเห็นคลื่นความถี่ของสิ่งมีชีวิตได้ และความถี่ของเราก็เหมือนกับของท่านเจ้าเมือง
歪みのない
นั่นเป็นวิธีในการแยกแยะแขกของท่านเจ้าเมืองออกจากคนอื่น
ありのままの姿です。ていただけますか？
ซานหัวขอ terminal ของเราไปและอัปเดตสติระดับสูงให้ครับ
あなたの腰にかけている。
เพื่อที่เราจะได้ทำอะไรสะดวกขึ้น เราสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมจากซานหัวได้อีกหน่อยผมจะยกมาแค่ที่น่าสนใจนะครับคือเรื่องของเจ้าเมืองจินโจวอย่างจินซี
霊院様は竜神という称号を持っておられるのですが、それは最初で
ชื่อเดิมของเธอคือซี
核と共鳴されているようなものです。
และได้เปลี่ยนมาเป็นจินซีหลังจากขึ้นเป็นเจ้าเมืองจินโจว
私の知る限りでは、
ความสัมพันธ์ของเธอกับ Sentinel อย่างคาคุ
妻子と霊院の関係はそれぞれ異なるようですが、
คือเธอเป็น Resonator ของ Sentinel ครับ หรือที่เรียกกันว่าองค์หญิงมังกร
本州の妻子と霊院の関係は。
เสร็จแล้วเราก็ออกมาเจอกับพวกอย่างๆครับ และได้เล่าเรื่องราวให้ฟัง จากการที่ท่านเจ้าเมืองไม่อยู่ และ Twisted Field กับ Twisted Discord แปลกๆที่เราเจอก่อนหน้า รวมทั้งตัวตนปริศนาอย่างเราทำให้ยางๆสังหรณ์ใจว่าจินโจกำลังจะเกิดเรื่องอะไรบางอย่าง พวกเราตรวจดูโทเค็นที่ได้มาจากท่านเจ้าเมืองนิดหน่อยครับ
小型の腕時計でしょうか。
นาฬิกาแดด ที่มีสัญลักษณ์ของสี่สัตว์ศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องเล่าของหวงหลง มังกรตะวันออก พยัคฆ์ขาวตะวันตก
文字盤は
วิหกสีชาติทิศใต้เต่าดำทิศเหนือ
に散歩コートには清流、白虎、朱雀、玄武は天の指令たり。
もって四方を正す。
และก็ลูกอมที่เรียกว่าน้ำตาลไข่มุก
子供の頃に食べたことある。まさに飴玉って感じ。
ใบไม้สีแปลกๆ ยางหยางลองใช้พลังของเธอสัมผัสดู แต่ก็ไม่เกิดอะไรขึ้นครับ
うん、無理でした。気のせいだったかも。いえ。
และก็มังคุดที่เป็นผลไม้ต่างถิ่น
今週
ตรงนี้ยังไม่ได้ข้อมูลอะไรครับ
品しか手に入らない
เราเลยตัดสินใจจะไปหาไปจือตามที่ตกลงกันไว้
市場で売っていますよ。今週。
พอมาถึงสถาบันเหมือนไปจือยังไม่ตอบข้อความของยางหยางครับ
白紙から聞きました。
น่าจะยังยุ่งอยู่
白紙を呼んでもら
เราเจอคนหนึ่งที่ชื่อมอนเตฟี่ครับ เลยเข้าไปขอให้เขาช่วยเรียกไปจือให้หน่อย
でして、
ก็ไม่มีปัญหาอะไร
彼女に用があって。
ยางหยางเสริมข้อมูลที่น่าสนใจให้ ว่ามอนเตฟี่เกิดที่ New Federation เป็นคนที่มีความสามารถ และได้เข้าร่วมกับสถาบันเมื่อหลายปีก่อน
測定には放射線測定機器を用いるから、
เราเข้าไปพูดคุยกับไปจือและได้แชร์ข้อมูลที่ได้มา
黒石研究の責任者に申請を出しましょう。
และดูเหมือนทางสถาบันจะช่วยตรวจสอบโทเค็นได้ ระหว่างวิเคราะห์ก็ไปตรวจร่างกายของเราเองก่อน ก่อนจะเริ่มเธอให้เราลองใช้ Cowrace Tested Discord ที่เราดูดซับมาก่อนหน้านี้ แต่ก็ทำไม่ได้ครับ ไม่มีข้อมูลใน Terminal คงเพราะเราดูดซับเข้ามาโดยตรง
加えてあなたのデバイスに無感
ดูเหมือนว่าร่างกายเราจะดูดกลืนพลังงานความถี่ของ Cowrace ไปเป็นของตนเอง
あなたの体が無感者を吸収したという
และไม่เหลือร่องรอยอะไรทิ้งไว้ อย่างกับว่ามีกลไกอะไรบางอย่างอยู่ในตัวเรา
周波数エナジーは
ทำเอากังวลเลยครับว่าเราจะกลายเป็น monster หรือเปล่า
共鳴者の精神と能力に過負荷が加わることによって引き起こされる症状。
ไปจืดได้เสริมครับว่า Resonator อย่างเรา
周波数エナジーの漏洩。
หากคลื่นความถี่ผันผวนเอามากๆ อาจนำไปสู่การ
でも、
overclock
交流ではオーバークロックのリスク
สภาวะที่จิตใจถึงขีดจำกัด
ジンターン
จะทำให้พลังสูญเสียการควบคุมและล้นทะลักออกมา
体制が整ってリスクが極めて低いと言っていい。
แต่สำหรับเราดูเหมือนจะมีความเสถียรสูงมากๆ
だから
จนน่าตกใจ
しばらくはそのリスクについて考えなくても大丈夫。
ไม่จำเป็นต้องกังวลอะไรครับ ราวกับว่ามีมิติหรือสิ่งมีชีวิตบางอย่างซ่อนอยู่ในตัวเรา
端的に言えば、あなたの体には私のエナジーをサポートする。
จากนั้นก็เริ่มการทดสอบร่างกายครับ การทดสอบเป็นแค่การต่อสู้ธรรมดาธรรมดา
いつも通り残像と戦ってみて。
これも音の力だ。
データ回収完了。前方の出口から戻ってきて。
พอได้ข้อมูลมากพอ ก็เสร็จสิ้นและมุ่งไปที่ทางออกครับ แต่เหมือนจะมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้น
通信が
เราเดินวนอยู่ที่เดิม ภาพตรงหน้าก็ค่อยๆเปลี่ยนไป
どうも様子がおかしい。
พระจันทร์ก็ปรากฏขึ้นตรงหน้า
もう一回
พร้อมกับ Tested Discord ปริศนา
出口に行ってみよう。また戻ってきた。それに、この月は一体。あれは、残像？
漂白者さん、漂白者さん。ああ、よかった。白紙、さっきのは一体。
หลังได้สติกลับมาแล้วก็บอกถึงสิ่งที่เห็น
急に通信が切れるなんて。
ซึ่งก็ยังสรุปอะไรไม่ได้ อาจเป็นความถี่ผิดปกติที่หลงเหลืออยู่ในโซโลโนโซเฟียจำลอง
漂白者、君そので何が
หรืออาจเป็นเพราะเราเองก็ได้
身体検査
ในส่วนของร่างกายเรานั้นดูเหมือนจะปกติดีทุกอย่างครับแถมยังดีมากเลยด้วยซ้ำ
あなたは健康そのもの。全項目の指標が規定値を。
และผลวิเคราะห์โทเค็นก็เสร็จพอดี อันแรกคือนาฬิกาแดด ดูเหมือนข้างในมันจะกลวงเปล่า ไม่ใช่แค่เครื่องมือบอกเวลา แต่เป็นกล่องปริศนาที่มีกลไกซับซ้อน ผลสแกนเหมือนจะมีม้วนกระดาษอยู่ข้างใน หากแงะมันออกมากลไกอาจจะทำลายม้วนกระดาษ จำเป็นต้องหาชิ้นส่วนบางอย่างมาประกอบให้กลไกมันทำงานได้ครับ เราเลยต้องไปหาชิ้นส่วนมาให้โมเตฟี่จัดการต่อ
機器の測定結果から判明したのは、空洞の。
ระหว่างนี้ไปจื่อก็นำผลวิเคราะห์ที่เหลือมาให้
紫の葉っぱの方は
มังคุดเนี่ยดูเหมือนจะเป็นแค่ผลไม้ธรรมดา
非常に軽微な残像周波数が検出された。
ส่วนใบไม้แปลกๆเนี่ยเหมือนจะมีคลื่นความถี่อ่อนๆของ Tacet Discord จากสองแห่งทับซ้อนกันอยู่
それに相殺されていて 見えづらいふたつの周波数が共存している。
จนยากที่จะแยกออก มันไม่ใช่ใบไม้ธรรมดา น่าจะมาจากพื้นที่ที่เกิดปรากฏการณ์เวฟวอน
どちらもめったに見かけないものよ。
会食は悲鳴後に発生した異変に対する総称です。無音湖をはじめ、
เราก็สงสัยครับว่าปรากฏการณ์เวฟวอนคืออะไร
天空海、疎海雨、
อย่างอย่างจึงได้อธิบายว่ามันคือปรากฏการณ์ผิดปกติหลังเหตุการณ์ลาเมนต์
重力喪失、ありし日には起こり得なかった異変のことを
เหตุการณ์ลาเมนต์คือหายนะครั้งใหญ่ที่ทำให้มนุษย์เกือบสูญพันธุ์
会食現象と呼びます。
และทำให้เกิดสิ่งมีชีวิตอย่าง Tacet Discord และปรากฏการณ์ Tacet Field Etheric Sea ฝนย้อน
そして、悲鳴はすべての異変の元凶 となるものです。
และการสูญเสียแรงโน้มถ่วง
飴玉については
ซึ่งเรียกรวมๆว่าปรากฏการณ์เวฟวอนครับ
成分分析で飴ではなく経口のワクチンであることが判明した。
ส่วนลูกอมน้ำตาลไข่มุก
経口のワクチン。
เป็นวัคซีนที่ทานได้ ซึ่งมันหมดอายุไปแล้วเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน
このタイプのワクチンは
น่าจะเกี่ยวข้องกับโรคระบาดในเด็กเมื่อสองทศวรรษก่อน
低温保存したところで。
ระหว่างนี้นาฬิกาแดดก็เสร็จเรียบร้อยครับ
指針をそれに合わせれば。
ตอนนี้สามารถหมุนใช้งานกลไกได้แล้ว เราจึงหาข้อมูลกันต่อ ข้อมูลแรกที่เจอครับ เกี่ยวกับวัคซีนและการระบาดของ Tacet Discord โนวาเฟย เป็นชื่อของโรคติดต่อฉับพลันที่ไม่มีทางรักษา มักพบในเด็กอายุต่ำกว่า หก ปี และติดต่อได้ง่าย มีอาการรุนแรง เช่น มีไข้ ปวดแขนขา กล้ามเนื้อลีบ มีผู้ติดเชื้อมากกว่า สองพัน ราย เพื่อต่อสู้กับโรคนี้จึงได้มีการพัฒนาวัคซีนขึ้นมา ซึ่งเป็นประเภทลดทอนความรุนแรงของไวรัส โดยการสร้างภูมิคุ้มกันจากไวรัสหลอก ผู้เข้าร่วมการทดสอบครับ มีชื่อของเซียงลี่หยาน เพศหญิงอายุ ยี่สิบเก้า ซึ่งน่าจะเป็นหัวหน้าทีมวิจัยวัคซีนครับ แล้วก็เซียงลี่เหยา เพศชายอายุ เจ็ด เดือน ที่น่าจะเป็นลูกของเธอ หลังจากการวิจัยสำเร็จครับ วัคซีนก็ถูกแจกจ่ายออกไปทั่วทั้งจินโจว ข้อมูลอีกอันครับ เป็นบันทึกรายงานเกี่ยวกับ Resonator คนแรก ซึ่งถูกบันทึกในปีเว่ย Resonator ไม่ทราบชื่อ จำไม่ได้ว่าพลังตื่นขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่ มี Tacet Mark ที่มือขวา ไม่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพหลังการตื่น ในตาส่องแสงสีทองประกาย เมื่อใช้พลัง ไม่สามารถระบุสาเหตุของการตื่นของพลังได้ รูปแบบคลื่นมีความเสถียร ไม่มีความเสี่ยงจะ overclock ระหว่างการต่อสู้ที่ Gods of Spirit Resonator เข้าต่อสู้กับ Cloudless และเอาชนะได้ พร้อมทั้งสร้างขวัญกำลังใจให้กองทัพ สามวันหลังยุทธการสิ้นสุดลงด้วยชัยชนะ ทหารรายงานว่าเห็น Resonator ยืนอยู่ข้างๆคาคุ และเหตุการณ์นี้ทำให้จินโจถูกก่อตั้งในปีเดียวกัน
行政区画として設置されたのも羊年ですよね。数行し前の羊年で、確か
หลังจากนั้นเราก็ไปสรุปข้อมูลที่ได้มากับอย่างๆครับ
平成
เกี่ยวกับลูกอมน้ำตาลไข่มุก
悲鳴
หลังเหตุการณ์ลาเมนโลกต้องทนทุกข์ทรมาน
日に日に厳しくなりました。
โรคระบาดที่เกิดขึ้นฆ่าชีวิตเด็กๆจำนวนมาก
そのせいか、
ไม่ก็ต้องทรมานอยู่กับความพิการ
幼い頃に味わったあの甘味は
ไม่ว่าจะเป็น Resonator หรือไม่
今でもよく覚えています。
การมาของ Tacet Discord
その疫病は
ทำให้จินโจถูกตัดขาดจากโลกภายนอก
表現者であるかどうかにかかわらず、
ไร้การช่วยเหลือ
子供が
ผู้คนจึงต้องดิ้นรนหาทางรอดกันเอาเอง
最悪の場合
จนหันมาวิจัยวัคซีน
死に至る
เสี่ยงทุกอย่างเพื่อโอกาสครับ
というものだったそうです。
แล้วก็สุดท้ายสามารถทำได้สำเร็จ
ちょうどその時期に
เรื่องเกี่ยวกับจินโจว จินโจวเป็นเมืองที่เพิ่งจะก่อตั้ง
一番設置された州です。
ภูเขาทอดยาวเหนือจรดใต้
広竜を南北に連なる本領山脈には
แบ่งหวงหลงออกเป็นสองส่วน
関所が
เมืองหลวงและอีกห้าเมืองตั้งอยู่ในหวงหลงชั้นใน
一定五州は
โดยมีจินโจวเป็นเมืองชั้นนอก
関の内側
ในการต่อสู้ที่ Gods of Spirit
極楽野原にあった残像城の進行ルートは一定でしたが、
คาเรสถือกำเนิดขึ้นมาจากความเกลียดชังและความหวาดกลัว
無関心の登場により
และกลายเป็นตัวเปลี่ยนกระแสของสงคราม
そのルートが変わってしまう
จากข้อมูลที่พอมีมันอาจเกี่ยวข้องกับทีโนเดียน
という経緯があり面識は簡単に説明できるものではないので、
ยังอย่างไม่ได้อธิบายอะไรเกี่ยวกับทีโนเดียนมากครับแค่บอกว่ามันเป็น
経の残像と思ってください。
Tacet Discord ที่ทรงพลังมาก
私たち人道はそれに抗う
การต่อสู้กับมันที่ผ่านมาก็เป็นแค่การขับไล่มันออกไปเท่านั้น
形式戦争を起こしました。
และคาคุก็ปรากฏตัวในสงครามครั้งนี้ด้วย
資料にある無関心の記述は
ส่วนนาฬิกาแดด
今は
ตอนนี้เรามีข้อมูลแค่ปีเว่ยซึ่งยังไม่พอจะไขปริศนาได้ครับ
羊だけ。
ผมได้ถามต่อเกี่ยวกับท่านเจ้าเมือง
霊院様の
ยางหยางก็ไม่ค่อยจะรู้จักเท่าไหร่ครับ
できないのですが、
จึงบอกอะไรไม่ได้มาก แต่การบริหารเมืองของเธอถือว่ามีประสิทธิภาพมาก
少なくとも霊院様に着る創作は
บางคนก็บอกว่าการวางแผนคิดการไกลนี้เป็นฝีมือของที่ปรึกษาชางหลี
いい年相応といい、あまりにも腕がいいので
เธอเป็นที่ปรึกษาและอาจารย์ของท่านเจ้าเมือง
少々特殊な事情もあるのですが、
เคยดำรงตำแหน่งระดับสูงในสำนักเลขาธิการกลาง
かつては霊院氏の弟子で
ก่อนขอย้ายมาจินโจว
中世州の長所を務めた後、
ถ้าผมเข้าใจถูกต้องชางหลีก็น่าจะเคยอยู่ที่เมืองหลวงของหวงหลงมาก่อนครับ
本州に赴任を望んだと言われています。長理様は。
แล้วเราก็ออกมาเจอกับจีเซียที่แยกตัวไปทำภารกิจก่อนหน้านี้ครับ และด้วยความที่มันมืดแล้วเราเลยตกลงจะแยกย้ายกันไปพักผ่อน แล้วคอยไว้มาเจอกันที่ร้านอาหารของป้าพันหัวในตอนเช้า บทนี้ข้อมูลเยอะมากเลยครับ ยัดคำอธิบายสิ่งต่างๆเข้ามาให้อ่านจนปวดตาเลย ปริศนาต่างๆก็ยังชวนงงๆด้วย ยังไงก็ไว้ไปต่อที่บทหน้าครับ